ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่วันนี้แอดชิดกับน้องต้นอ้อมาพิชิตนะคะ วันนี้นะมีทั้งยายย้อยตาทน
ถ้ารถกระบะ ถ้ารถกระบะมาเนี่ยเราจะเต็มกระบะลูก
เออ FC ดู เดี๋ยว
ถ้าวันนี้ถ้ารถกระบะมาได้เยอะกว่านี้อีก
โอ้โหดู FC เอ้ยหิ้วกันขนาดนี้เลยนะ เออ
ถ้าลูกไม่มาก็คงไม่ได้
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าต้นอ้อช่วยชีวิตใช่ไหม
โอ้ย นักการขายอันดับหนึ่ง
เออ อ่ะ ก็วันนี้นะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ สนับสนุนให้กับ YouTube เนาะนะคะ แล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วย ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ นิกกี้จะกลับแล้วนะ จะกลับแล้วนะนิกกี้ นิกกี้ นิกกี้โอ้คงจะคิดถึงเนาะดูอะไรจะพากันไปแล้วเหรอ คิดถึงจังเลยอะไรเงี้ย ออนลุงช่างแล้วนิกกี้ นี่ก็เตรียมตัวจะเดินทางกลับแล้ว เจ้ยเป็นจังได คงอีกนานไหมเนี่ยจะได้ไปจำปาดง
ก็คงจะเกี่ยวข้าวเสร็จ
โอ้เกี่ยวข้าวเสร็จจ้า
ช่วงนี้ข้าวก็สุกแล้ว
โอ้ค่ะค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้สุก เพราะว่ามันสองทุ่งสองนานะเพราะว่า
จ้าอ๋อ
นี่จะทำก่อนมันก็เลยสุกก่อน แล้วก็ยังมีอีก
เออเกี่ยวของตัวเองเสร็จก่อนแล้วค่อยไปเกี่ยวจำปาดงบ่
จ้า
อ๋อค่ะค่ะ โอเคเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ตกอยู่ ก็เลยยังไม่ได้เกี่ยว
จ้า
เดี๋ยวเจอกัน
อ่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันนะ FC เพราะว่า FC ถามกันมาเนาะ
จ้า ใช่ค่ะ
อ่ะ
ไปแน่นอน
เอาสาปานสาปานโอ้ย นี่น้องวันใหม่มาแล้ว น้องวันใหม่มา น้องวันใหม่สวัสดีลูก
สวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าขี่รถ
อ๋ออยากขี่รถอ๋อพาขี่รถอยากขี่รถ
เที่ยวก่อน
เย้ ยิ้มยิ้มเลยยิ้มเลย
สวย
เออยิ้มเลยเอออยากขี่รถ <laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
แข่งเลย
ยิ้มเชียงเลย
เออขอให้แข็งแรงนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เออ
ค่ะสิ
เออเดี๋ยวเอาค่าขนมให้มันใหม่ก่อน
โอ้ค่าขนมให้
เออเอามีค่าขนมค่าขนม
โอ้ ค่าขนมให้น้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
เจ้า
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเย็นใจเย็น
แม่แกะ
เอา
อ่ะไหนๆก็มาแล้ว
ให้
ค่าขนมให้น้อง
เนาะ ไหนๆก็มาแล้วนะคะอันนี้ให้ค่าขนมมันใหม่ค่ะ
โอ้ จ้านี่นะคะแอดแอน
ขนมเอาไปซื้อนมลูก ซื้อนมลูกขอบคุณค่ะ
อืม
หายไปๆนะลูกนะ
ปรับคนตั้งแต่คนหมอปรับเนี่ยอารมณ์ดีขึ้น
อืม
อารมณ์ดีขึ้นแล้วเนาะ
ไม่ปวดไง แม่คนปรับไม่ปวดหัว
อ๋อ ครับ
อ๋อนี่ค่ะแอดแอนก็
อื
โอเค
ใจดีเนาะ
ม
กินไหม
ใจดีนะคะให้
อืม
กินเลยไหม
น้องวันใหม่
อืม
โอ้ยอย่าขับรถไป
อย่างน้อยก็ได้เห็นรอยยิ้มของคุณแม่ในรอบหลายเดือน
ใช่ถูกแล้วนะ
สมกับที่เดินทางไปไกลอยู่
อืมอันนี้คือ ไปกรุงเทพมา
อ้าว จ้า
พาน้องไปกรุงเทพเหรอคะ
จ้า
แล้วไปตรวจสุขภาพน้องหรือเปล่าคะเมื่อวาน
จะ ไปตรวจแล้วก็ไปปรับเกี่ยวกับระบบสายของบีชั้นที่อยู่ในสมองน้องก็ปรับให้มันไหลช้าลงมันแบบนี้น่ะ
อืม อืม อื
เพราะว่ามันไหลไวว่างมันเสี่ยงแบบนี้น่ะ
ม ครับ
คุณหมอก็เลยปรับให้แบบลดลงช้ากว่าเดิม
ครับผม
แล้วก็ 13 14ไปอีก
โอ้ ค่ะ
13 14
13 14
เดือนหน้า
เดือนหน้าจะไป
นี้เหรอคะ โอ
เดือนหน้า
ทำนัดทำซีทีสแกน
้
ซี
ค่ะ
จ้ะทำซีทีสแกนน้อง
สแกนครับ โรงพยาบาลอะไรสาวปาน
ค่ะ
รามาธิบดีค่ะ
อ๋อ
จ้ะนั่นแหละ13
อืม
14แล้วก็21บอก
จ้ะ
แล้วบอก
ครับผม
จ้าจะกลับแล้วค่ะ
นี่ผมก็รอถ่ายคลิปก่อนบอกเลย
จ้ะ ก็ขอให้แข็งแรงนะลูกเด้อจ้าจ้าเอาพาก็ขี่รถ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แอนขอบคุณค่ะปุ๊นะคะ
พาเขาขี่รถเขาอยากขี่รถ
จ้ะ ไปก่อนนี่อ่ะถือ
เออเอาไปลูก
เอาลุงกำลังออกมา
เออ
เอาลุงกำลังออกมาเดี๋ยว
อ่า
ลบ
ลบก่อนลบก่อนออกมาแล้วออกมาแล้ว กำลังจะเดินทางแล้วนะคะ FC ทุกท่านนะคะ กำลังจะเดินทางแล้ว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเสือหิ้วขนาดนี้เลยเหรอ
ของพี่เสือก็สามชุด
ไหนไหนไหนดูดิดูดิ
สาม
เสืออันนั้นกี่จุกสีหรอมาเนี่ยอันหมกข้างแน่
แบมาข้างหน้า
เออเออ
แบโมแบโม ฮะใครนะบอกใครจิ๊กเหรอ
โอ้โหเสือ เต็มเลย โอ้ดูเสือ เต็มถุงเลยดู
เนี่ยจิ๊กโกก็ได้เยอะมากเลย
เออจิโกจิโกหันมาจิโก
โอ้
โอ้ เต็มถุงเลยพี่น้อง
เข้ากระบะมาก็เตรียมแล้ว
เอ้
เออถ้าเอากระบะมาก็เต็มแล้ว
ย
แต่ละคน
เอ้ยดู
โอ้โหข้างหลังข้างหลัง
เออ
นั่น
ดูนะฮะ
แม่พีมาแล้วนะเสือ
สิ่งที่ทุกคนห
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเสือโชว์หน่อย
อบกลับหิ้วกลับนะฮะ
นี่นะจากใครจากใคร
คุณติ๊กกี้พินุเยอรมันแล้วก็ป้าสมรครับผม
อ๋อ โอ้โห3 FC นะ
ครับสามท่านครับ
จ้ะ
อ้าวไปหาใครน่ะเอา
เอา โอ้ย ลุงเอาค่าขนมมาให้เอากินซะแล้ว
ไม่ค่ะลุง
เอาบอแมนขนมนะลูก
ขนม
<laughs>
จ้า
เออเดินทางแล้วนะคะจ้าเดินทางแล้วเด้อเจ้ย
เดินทางปลอดภัย
นะอย่าลืมนะ
เจอกัน
เออเจอกัน
ค่ะ
จ้า
เมื่อไหร่ไปเจ้ย
เอา
เกี่ยวข้าวก่อนเกี่ยวข้าวอยู่
เออ นะ
ข้าวตอนนี้
ครับ
เมื่อไหร่เกี่ยว
แล้ว
ขอบคุณทุกคนเด้อที่มา
สิ้นเดือน
ยัง
ช่วยกันครับขอบคุณครับ
อืม
ร่ำๆรวยๆทุกคน
เออ
ครับ
วันเสาร์ที่ลุงค่ะ ใกล้เกี่ยวแล้ว
ยัง
มันพอเกี่ยวแล้วของเจ้านะ
ฮะ
ก่อนค่อยเกี่ยว เอาอ้วน อ้วนก็มาอ้วนมาส่งนะคะ
อืม อ้าวสวัสดีน้องพลอยสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
น้องพลอยนี่ใคร เอากอดกันหน่อย
โอ้น้องพลอยเป็นสาวแล้ว
กอดกันหน่อยแล้วพี่น้องเจอกัน
ไวมากเลย
กอดกันหน่อยเอ้พี่น้องเจอกันแล้ว
คนละไซส์ คนนี้หุ่นนางแบบ คนนี้หุ่นหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เอา อ๋อหมูเด้งบอกไหนเต้นเพลงหมูเด้งให้หนูหน่อย
เออ
เต้นเพลงหมูเด้ง
น้องพลอยจะปอะไรปหกเนาะ
เอ้ยหมูเด้งมันน่ารักนะหมูเด้งน่ะ
น้องพลอยปหกนะฮะ
เออ ไม่
น้องแล้ว
น้อง พลอยหน้าตาแบบ อิ่มเอิบเนาะ
ใช่
แล้วเขาดูหน้าก็ใสมาก
ใช่
แล้วก็โตเป็นสาวแล้วแม่พีเอ้ย
ไวมาก
อ้าวช่องสายฟาดมา
เอ้า
โอ้โหมาตอนจะกลับแล้วพี่น้อง ช่องสายฟาดมา
ผัวเมียสวนยางมาทำไม ผัวเมียสวนยางเขาเรียกว่าช่องผัวเมียสวนยาง
คอยมาเอากาแฟ
เออ เอา
FC สั่งกาแฟให้
FC สั่งของให้นะคะพอลลี่นะคะก็มารับเนาะ ผ่านช่องชิดมาให้นะคะจ้ะ อันนี้ถ้ายังไม่ถึง8เราก็ยังไม่ได้ขึ้นนะคะจ้ะ FC เนาะจ้ะเดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะคะจ้ะ
เอาไงดีเนี่ย
ขอบพระคุณมากเลยนะคะเป็น งานบวงสรวงปีนี้เรามีโต๊ะจีนนะ
โอ้
โต๊ะจีนโต๊ะจีนเด้อนะเขาเรียกว่า รีบจองนะรีบจองค่ะนะช่วยกันสนับสนุนเด้อ
รีบเจิง
จองผ่าน YouTube ได้ทุกช่องเลย
ใครมี FC อะไรก็จองได้หมดเด้อจะสัมพันธ์นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงยังไม่ไปอย่าเพิ่งเอาไปให้แม่สิ
ฮะ
เอ้า
ลุงยังไม่ไปอย่าเพิ่งเอาไป
อุ้ยมีค่าขนมใครให้ค่าขนมใครให้ค่าขนมใครให้
โอ้
โอ้ยใครให้นะ เดี๋ยวใครให้
ลุงพล
อ๋อ
ลุงพลให้ค่าขนมนะ
เอ๊ะคิดถึงแอดมินเลยนะ
น้องปีใหม่น้อง
อันนี้ใครให้คะ
แล้ว
วันใหม่ด้วยแล้วก็น้องพลอยด้วย
พี่แอนแล้วก็ลุงพลนี่ให้น้องวันใหม่นะคะ
โอ้ยนะวันไหน
โน่นยิ้มแล้วโน่น
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องทุกๆช่องนะคะจ้ะนะคะก็เราจะเดินทางแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย